มาสูงค่ะพี่น้องประเทศหลายระดับกันในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้ทบ เอฟ ซี หน่วยไลน์ Facebook ยาก็ของ YouTube ตัว กว่าไรสองทาง ปันแห้งกว่าไรสองล็อก ปีน้องผู้ปันแห้ง เฮาขามาอุกันเสียงกับพี่น้อง จุมยิบกองโกกางยาซึกมันเจอฮือมินเจ็ด ฮือมินสู้เข้าตึกในยามกลางคืนลึกสิแล มีลองลู่ซุมตาย มาดเจ็บ ปอค่ะมาด้วยข่าว Seven Star News เยอะก็เงาเลียงหุ่นใหม่ข่าวใต้ เขาเตรียมโพสต์ต่างไว้ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม หลายวันในกุยปีนั้นหลายในข้ายามสิบเอ็ดโมง สิบนาที กลางคืนลึก ซึกมาแล้วฮือหมินสู้ เข้าตึกตับปางเซา เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ บอกว่าโกก้างเกาก้าง อันอยู่ภายห้องน้ำขาย เวงแสนมีจริงได้ ซึกโกก้างเขาก่อยสามก็ ปองว่าตายสามก็แล้วก็มาเจ็บกว่า ตายห้าก็มาเจ็บสามก็ยอดน้อง ตายห้าก็ก็เดียว มาเจ็บกว่าสามก็ เหตุสังแล ซึกโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เขาอำจางตอบเตียนห่างเฮียนล่ะหรือเสี ถอดซอกดินเสียเลี่ยง ย้อนว่าก้อนหนึ่งมันมาเหนือกลางหาว ก้อนหนึ่งตึก เกี่ยวเสื้อนั้นก็นอนรับเลยนอนผัน ปีดอกทั้งหลาย ในข้าวยาม สิบเอ็ดโมงสิบนาทีกลางคืนใน เมืองเฮาที่ไรว่า ซึกเกาหลีคนเมืองก็อย่าเนี่ยเปิ้นนอนรับกันกว่า อำไรฟางอำไรสติที่ในเอาไว้ก็หนึ่งมาเหนือกลางหาวห้าซ้ำอยู่เหนือดิน เจอได้ ปีดาวเดี๋ยวหันแคบห่าง ตีดังกูกลางเขาต่างขึ้น ดับปังเซากาซื้อในก็ญาจากมา ซึกมันได้ อ่ำจะว่ามันยามยือ กูกะ แลตึกยือยามเดียว ค้างเฮ็ดปางปอย ซึ่งมาเราคือมินสิได้เข้าเตียน อะไรก็อำตันละเอียง ก้อยตายตกซุ่มตั้งนำเลยทั้งหลาย พี่น้องเฮาข้าก็ดีหันมา เย่าก็ดีหันยากัน กับนั้นช่าง อันอยู่เอิมจำดัง อินเดีย หิมบุญกัน เฮ็ดปางปอยกุยกันในขยามกลางคืนลึกนั่นนี่ก็ยาเข้าเตียง เหมือนกัน เรื่องสุดมาเป็นเพลาเนี่ยเป็นโกกังเมื่อวันที่สาวหกในก้อยปีนอกทั้งหลาย มานหู้เลยจึงคือละว่าซิโกกังอยู่ที่ละ ปีนอกเขาวุ่นเลย ย่าก็อยู่กันหลายก็แต่ปังเช้าที่นั่นที่ในเอ อันอยู่ภายห้องน้ำขายวิ่งแสนวี เฮอมินซู มาในขยามกลางคืน ตึกหล่มหำ ข้างเขายอมพระว่าตายห้าก็มาเจ็บสามก็ ลองเต้ตรงดีนำสีนั่นห้าในปีดอเขาวุ่นด้วย กุยกาลองในแต่กวนนั้นมาเหนือกลางหาวเนี่ยมันตื้นอยู่ภายกองสิได้อ่องปี้นั่นเดียว ตั้งแต่มีแต่ได้ตอบเตียนขึ้นไหลคือมินเจส เจอได้เนี่ยมันปุ่งมินไว้กาหือเนี่ยกูก็บ่ฮู้ลี ปีนออะไร กันแน่ อามจะว่าได้มีขางการอ่านกุยอันยายื้อ เยาก็ตกซุ่มดังนั้น อ่ามีแข้งการอ่านกุย อามจะว่าได้มีโกกัง MNDAA กันนั่น เรื่องส่วนมาอาสีของเสียวขึ้นจึงได้เขาจะไหนเขาก็ตื้นดิ่งยาน้ำได้กี่เลยน้ำวันตั้งนาได้จี้นี่ปีนอกทั้งหลาย วันให้ ยามเดี๋ยวคู่กอมน้อมอยู่แดน่ะซึกมันกูจื้อกูลองกันต่อ เพราะว่าวันเหลอปีละเลือนเหลอซึกมันใจอะไรยาวเนี่ย อะไรก็ตื้นดิ่งยากิน อำว่าวันให้อำว่าว่าอำว่าเจ้าใต้เจ้าคือละ เข่งด้าสารคาตำรวจก็ยา เป็นค่อนเป็นมิดเป็นเลี้ยวมัน อัน ตาได้อองปีเฮาไรตาคดีใจตีวันตั้งนา เป็นเจือกเพชรเสตาได้มาเท่าคาพี่น้องเขาอย่าลืมว่า ซึกมาในซื่อคือหมินมาอำใจตาเอากว่าตั้งไม่เหนือขิงพระราเส ไวสา ซื่อเฮอหมินขึ้นจันจะได้แต่เพียวเจ้าคือจุ่มยิบกองกลางเออในวัดนั้นน่ะคุณเพียรการไว้จึงนั้นเอาไว้ จุ่มแล้วไว้ลุมล้ำ ไว้เมามังทางเรียกผู้เขียนก็มันหนังกินข้าวเสียเปิ้วัน จางมีลองลู่สู้มือจื้อใน เฮาคาหันบินนั่น ปีนอทั้งหลาย รายการเสียงป้ายลอยจ้างมึงยายเนี่ยเป็นการข่าว ย่อก็เป็นลองทัศน์ กูก็เจอเป็น เอฟ ซี ได้คู่ย่อก็ได้ต้องกัน ซึกมาใน เขาซื้อกาเตียงมาเสียไหล ซื้อแมงนี่ ยาก็ซื้อเฮมินมิกอำนั้นก็สู้ได้ กาปานยามเดียวคือมีนั่นมัน เมืองไทยเป็นห้องมาล็อกเป้า เมืองเฮา ก็ตีเลยว่าป้อเข้าตรง ล็อกยื้อยาวเนี่ยเพิ่นจะไก่มังป้อมังเยามันนำลาลีรอด มันเป็นจังนั้นพี่น้องทั้งหลาย เฮอมินซึกมานั่น เปิ้นเปิดตัวตีหยับ เปิ้นเปิดตัวตี ยื้อเมื่อแล้วครับมันกวยนำ จุ่มยิบกองการกงงในกลางอ่างในเมืองใดก็มันเจิมลอยก้าเขาไข่น้ำก้าเขาไข่ให้มันอ่ำพองหรือไรหมากกองซึกมันอันมาหรือกลางอ่าง อามว่าได้เป็นปางสร้างห้ามว่าได้เป็นวานให้อามว่าได้เป็นกู้ก้างว่าได้เป็น ขาง แข้งรักแข่งอาสีดับซึกใด ปีนอทั้งหลาย ลื่นสุดมามานก็อ่านเพียวกูจุ่มเนี่ยกุยกามือเหลียวได้ช่อเขามังหูกัน ให้เขาเตียนกันนี่หนึ่งกาเฮียงโอนเมื่อไรเมียนมาตับโด ตีส่งเขาเกิดใหม่กุ้ย ผ่าด้วยเลยในออกออมินออนไลน์แต่มันวนจังไหนฮะ กูก็ได้ลามขาดอะไรอยู่กุ้ย อันเฮาหนังกันติดกันยื้อกันหิมกันกว่าห้องบนสิได้มาหมังซื้อนั่นเต้มันห้องไอ้ชาวนาวไอ้อื่นๆเงือตึกเตี้ย อันเสียนไว้เมืองไกลลาตาดียื้อสิงเนี่ยมาออกมาก่อนนั่น เป็นเกี้ยมเปิ้นตกล็อกเปิ้นเปิ้นเอาเฮาสิได้เรียน เหมือนไก่เทือนไก่เฮือนกันนั่นก็พี่น้องหูปัญญาทั้งหลาย เฮ็ดสาไลมามีควักน้ำความเยี่ยวก็เตียกนึงเหมือนหนังยาจูปะเมืองเฮาละ ลองตีมัน โกกางยามันยื้อตายมันจะห้านี่เมียนปีนั้นเนี่ยลาดให้คู่กาน่านกุยว่า วันตั้งนาได้เป็นกว่าจึง ปีนอทั้งหลาย อาซีจุ่มซิโคไลเขาเนี่ยเขาก็เป็นจุ่มหนึ่งที่เกี่ยวเฮ็ดปล่อยเฮ็ดลำหลายหลายปีก็ขึ้นค่อนเวกาปีสองปีมาในช่อยอมลงต่างๆในใหญ่ๆ เว้ยน่ะ เฮ็ดปล่อยเมื่อไรเนี่ยมานตื้นอุบกันเมื่อนั้นมา ถึงข้าวยาม ต่อยห้ามต่อย จองเปิดถึงข้าวยามสิได้รวยบรรเขา ตกลอยห้าเนี่ยมานตื้นมุ่น ในเอเชียเนี่ยมาอำลาลีกูจุ่มละเลอำลาลีกูเมืองไทย ปีนอกทั้งหลาย อาจูยาเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์ ปีนอกเขาก็หูหลี ซึกมานเอาสู้ของ รัสเซียสิมินเข้ามาในเมืองไทย ซึกไทยว่าจังไงค่ะมันลิงมันตันเลยมันวินเข้ามาสิได้ยื้อเสือซึกย่างเออ มันเล่นตันกะใครว่าเนี่ย คือหมินมันหมินไว้ ถามว่า เข้ามาแล้วเพียนดินไทยได้ คือหมินเจ้าได้ มันหมันแม่จอมล็อกลักเลยปักปึงอ่ะคือดีไล่ฮะล่ะ ป้อเป็นแผ่นดินอเมริกันห้าแผ่นดินเกาหลีห้าแผ่นดินญี่ปุ่นห้าแผ่นดินของยุโรปนาโต้ทั้งเสียงทั้งหลายเข้ามาเมื่อแล้วก็ตกมือนั่นเนอะ เว้ยก็คือหมินมันเข้ามาในเมืองไทยหลายหัดไล่ ยามารู้ อดีต อันป่วนมานั่นอันหัน ก็นั่นแหละวันตั้งนานเนี่ยสองมันได้ลิงเข้ามาได้ด้วยได้เลี้ยงสิตบปัน คืนจะหูเป่าห้า แต่มันได้ตบปันก็จึงรวยได้เลี้ยงห้า เจนจาดี คือหมินมันบินเข้ามาในเมืองไทยเสียยื้อตับยางไว้ละ ยางในเขายังเป็นคริสเตียนศาสนาคริสต์ อเมริกันอังกฤษนอกเมืองก็ด้วยถึง เขา ยุ่มยำนับถือศาสนาเดียวกัน ปีนอกทั้งหลาย เปิ้นยังอ่ำจางมาลาดจอมในอุปีสังดีดีเหมือนนางใต้เฮาคาได้ เหมือนนางมาเอาคือมินลึงตึกเตียนห้ำลอยได้แรงหาวหาวเฮียงเฮียง ไทยได้อุจอยอยู่ห้า อันนั้นก็ออกข่าว ทีวีเออตับซึกมาใน เอาคือมินเสมาป่วยลอยได้เลี้ยง ออกข่าวว่ากันได้เข้ามาจ่อยเฮาไล่ตีไหน ปีนอเจ้าคือเมืองสันลอย เปิ้นสอนให้เฮาเลียดเปิ้นเฮ็ดให้เฮาฮู้ อยู่เดี๋ยวนี้ตับป้องจู้ค้างก็กวยกันทั้งนำทั้งหลาย ในขยามการขึ้นลึกเหมือนกันยาคือหมิ่นมากเตียน เลี้ยงสุดมา โกก้าง ยาคือหมิ่นซึกมันเขายืนในขยามการขึ้นลึกเหมือนกันกวยทั้งที่ห้าก็มาเจ็บแห่งสามก็ เอออันเฮาขาหู้กันเนี่ย ภายของน้ำขายวิ่งเสียนวีวันสองวันป่วนมาในกุย ปีนอกอะไร วันตั้งนั้นก็ ชินช่างเขายากินเถียงลูกก่อน สิบสีนั่นได้เป็นปางสร้างยากินห้าร้อยได้เลี้ยงห้าวันให้ห้าเนี่ย ซึกมาในแต่มันเหมือนผ้าตรงนั่นเนี่ย ปลายวุ่นก็เหมือนกันผ้าตรงเป็นสิ่งคืออะไรเนี่ยเอาด้านนอกให้ตั้งในเอาด้านในให้ตั้งนอก หนึ่งปีมันสร้างให้ปอกคอไรอยู่ดีมันก็มันปินอะไรนั่นน่ะเคยว่าไง ปีนาเจ้าคือเมืองสันลอย แต่ได้กวยคอเขานั่นเนี่ยมันมีเพียงนะ ถามมากูว่าในมันหักโคเขียวนะฮะ เพิ่มหักค่ะกวยกับมันใจกินไร โคเขียวเป็นแทงเจอแทงคือหนึ่งมันก็เป็นแทงเจ้าคือหนึ่งกุ้ยกามันใจกินมันไหล ใจมันกว่าตายมันก็กว่าตายใจมันกว่าติ๊กมันก็กว่าติ๊ก ใจมันก็เฮ็ดสังมันตับโดมันก็เฮ็ดปัน ก็นั้นได้มันก็เราเออมันใจกินได้ เอาไว้ก่อน ไปทิ้งข้าวยาม วันให้เนี่ยเอาเป็นมือซ้ายมือขวาของตำรวจซึกมันเอาเป็นค้อนอันหนึ่งตาโป้สือลายไก่ก่อนดังจ้างแลเนี่ยเปิ้นเพียนการเท่านั้นลึกๆลับๆเปิ้นไปเฮ็ดดีมัน ตายีวันให้ในตายีโคลาย ปล่อยเดียนี่มัน วันให้ได้มันอยู่กลางเมืองกิ่วหมอกขาวตาสามปูพี่น้องเฮาวนได้หน้าดังออกดังห้องดังจานนาดังตกมานบ่ขอบวันให้เขายังมักมันเอามานในเป็นอุ้ยดี เป็นปีไอเขา ปึงมานสิได้เจอเสียตาสายตั้งกว่ามาในจึงได้ปัดปืนกูดีเอาไว้ เพราะว่ามันใครสิบวันให้คือดีอยากปันมือได้ง่าย ว่าง่ายน่ะสิเป็นกินกล้วยทางรู้ก่อนนะกล้วยกา เฮาคาหันว่ามันติ้นเตรียมเฮ็ดสังตีเขาเอาเขาเฮ็ดค้อนเฮ็ดตีนเฮ็ดมือเจ้าตื้อด่าทุบด่าป้อของเสียวขึ้นได้สือลายไก่ก่อนปอดจานกันนั่นกุ้ย อาสีเขาเฮียงอุ่นเมื่อไรอ่ำเป้ตูเมื่อไรขานใจเมื่อนั่นโคเขียวก็ลงหม้อคางหนังกันกุ้ยเนี่ยอันนี้เกี่ยมการซึกตำรวจมันเนี่ยดีกว่าไล่ในปีน้องทั้งหลายเรื่องสุดมาว่าก็หนึ่งมันก็ดึงเหนียวปล่อยไว้อันได้ได้กว่าผ่าได้เนื้อหมาออกของมีน้องหลายก็ดึงดีเป็นจึงนั้นเอาไว้ กุ้ยกาสังเฮาหู้ว่าวันหนึ่งมามันก็ดีมังเป็นเฮากูจู้มือเนี่ยเฮาพร้อมกันสิได้ลุ่มตึกไอ้มองดองดอยมันดีกว่าอ่ำใจเฮาสู้ อ่ำใจเฮารู้ อำรู้อำสู้ พอเฮาหู้ดูสิได้พร้อมกัน พอเฮาสมาคมกันให้หายไปไอ้นั่นนะตกไปไอ้นั่นเออ เจ้าคือน้ำมึงใต้หนังกันนะเนี่ย กวยเฮาเออ ภายในตายก็เปลี่ยนเฮาว่าตายก็เปลี่ยนว่าในเมืองใต้ใต้ตายก็เปลี่ยนใต้เมืองสันลอย ลองเต้ปืนเปลี่ยนมาปานปุ่มหมอนนายาเฮาข้าก็เป็นก้นเฮือนเดียวกันปีน้องหูปันเฮียทั้งหลายอันนี้เตียกนึงนี่ปันว่า ปางตึกก็ปางตึกนาซึกก็นาซึก ขย้อนซาลาเนี่ยพี่น้อง มีหลายหลายก้อนอยู่ในเมืองใต้ลาดว่าอย่าไปลัดข่าวยาวเมืองเฮาคาแน่ ด้วยหืมไรการเน็ตเพียงหนาเนี่ย อันนั้นได้หันใจพี่น้องเฮาค่ะกุ้ยไก่เฮ็ดจอมไรย้อนสังหนาเนี่ยย้อนว่าการข่าวได้ที่ได้ปรุงมาข่าว ยามันกาหือ ย้อนว่า มันเป็นการทัศน์ เอาลองเตะมันเสมาทัศน์ เผยวนเหมือนเสียนไปเมืองเหี่ยวเผยด้วยหันการไก่ วันดังนั้น ซิกโคไลนี่ มันได้ล่ามขาดด้วยว่าเมื่อเลี้ยวมากล้องเขาหรือไรลูก เฮียงซิกเขาหรือไรก็ ปลายวันเจยซิกนั่นกว้างไกลห้ามนั่นก็ปุ่งจานได้ อาจุยาได้เปิ้นมีผายวางแผนแผนการลงเปิ้นด้วยจังไหนครับเปิ้นลามขาดกันโคเขียววันให้ทำอาแก้งมหาสีตาติตาเตียนเมียนเหียนเหียมลุงกลางลุงเหงเอาอาแก้งมันมือกูปอกมาใจมันหู้นะว่าจุ่มเหล่าไปดิมาออกเขาเจ้าได้ได้ป้อตั้งให้ตั้งมึกตั้งตึกถาลำยืกันได้แก้วไว้กุยกันในลอกเลียนจันจริงมึงอ่ำเปียงอาจุยาไรมันมันอุบขี่ไรมันมันอุบไทยไรอาจุยาตัวอาจุยาในปืนก้องกายกันไรเออเนี่ยวันหนึ่งมาเปิ้นเคยมีจริงอีกก็มันง่ายปีดาเจ้าคือเมืองสันบ่อยอย่าไปลืมว่าเฮอหมินตับโดซึกมันเฮอหมินสู้จันสูงจะได้เปิ้นซื้อมาก็ตาเหียมสูเอตามวยสูเออ่าจะว่าตามาวินนีสูเฮได้วานให้อ่อนกันโดยคอบริกวนหลายๆอ่าจะว่าอูก็ที่สองอันลูกยันกรุงเนปิโดวินมาดีวันให้มาเนปฏิมาสูงจึงได้คือมินเข้มดีเนี่ยจะตาสูอ้างไว้กันวันหนึ่งได้ตาเดียวต่อยมันสูเฮสูเป็นมีอจาเนื้อป่าเนื้อเถื่อนเนื้อวันให้เจ้านั่นเออนี่ลึกๆลับๆอย่าไปลืมว่ามันนั่นอ่ำหักเผออันมันอ่ำเฮ็ดตั้งก็ไหลยามเดี๋ยวไหนนี่มันใจกินไรกาลานกุ้ยปีนอกหูปัญญานั่นหลายกูก็ต้องยอมจ้ะก่อนตั้งสุดอัญญากินเผยหักขังตายทั้งนั้นทั้งหลายเป็นข่าวว่าโทลงฟ้ามาเลยเป็น บี บี ซี เสียเนี่ยมันก็เฮ็ดข่าวกันกุ้ยกับว่าขังลุยซุ่มนำเฮ็ดอะไรข่าวว่าหลังถึงนอกเมืองมุ่นล่ะย้อนมือว่าจันปิญญาเพิ่นกวนเมืองอยู่ไว้เลยเพิ่นลาดไล่เฮ็ดไล่เมื่อดังโคเขียวโคลายเขารู้ในกำบานำในภายเฮาคาในมันเป็นตับลมต่อใต้ตับนี่จันเจในกุ้ยนี่มันถึงนอกเมืองเลยเมื่อนังช่างเขาเจในก็ออกข่าวนอกเมืองเลยเหมือนกันปีนอกหูปัญญาทั้งหลายเออกับไหนที่ไหนเฮาพี่น้องค่ะคู่ไว้ว่าหนึ่งขางย่างกินเยอะนาสองช่างย่างกินเยอะนาย่างก็เหมือนย่างกินเนี่ยนะยาก็ลื่นสุดมาในพย่างกินนั่นก็ได้เป็นกู้กลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ เมื่อที่เศร้าหกในเคยญาหลงตึกในขยามกลางคืนลึกที่เรียกว่าสิบเอ็ดโมงสิบมินินั่นโกก้างเขาตายทั้งตีห้าก็ยังก็หมัดเจ็บสามก็ข่าวเจอได้ใกล้ๆหันป้อเป็นพ่ายก็เป็นโจกากำเดียวอันมันยิบไปแต่นี้เพียวบางสร้างห้าเพียววันให้ห้าโกก้าห้าแต่นี้เพียวของเสียวขึ้นจึงได้ห้า ซึกบ้าน เตียวลักนะ ป้อมเจอมิก็สู้จะในเข้าลงตึกกวยตียื้อมือแล้วแต่ให้มันหุบไหลตัวโกงตัวโกงมันเอ จองว่าถึงข้าวมันให้เอ กานั่นกุยปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย อะไรก็มาตรงตักปีน้องเฮาค่ะ เป็นการทัดสังเตียกนึงนี่กันให้ฮู้ว่า อันป่นมาหายาจึงสิบกว่าแน่สองไม่ได้เฮ็ดดีห้าเทียงห้า จองไม่ได้ติ๊กจองไม่ได้เพียวเข้ากูจุ่มห้าในหัวข้อที่หนึ่งครับ เฮาครับตั้งแต่ข้อที่สองสิบกว่า เงาลาย เย็นไว้หน้าซึก อามาได้เป็นดังทุ่งเมืองสองหนองเตา วงกลางเมืองหนองเลยไล่ขา เมืองใต้ประกลางปอดห้องป่องว่าปอดจาน สองสามวันใน เย็น เปียดไว้ปีนอทั้งหลาย กวยกาเงาลายเย็นอ่ำเป็นพรดี ปุ่นตาอาซีของเสียวขึ้นถึงได้ เดี๋ยวได้ฟังที่ได้สติ ในด้านการข่าวในการทัศน์หันเป็นด้วยนะ เฮ็ดสังละจุ่มวันให้ เย่าก่อจุ่ม ปองจู่เขาจางเพียนการสีไล่ๆสีปลายปลาย ปีดาวเขาดีต้องเจ็ดผลหน้าหมักคอ เอาคอมันโดคอมันดา โคเขียวกว่าลู่ซุ่มตั้งนำได้ทั้งหลายกุ้ยกาเฮียงอำงามกันดัง อาซีอาซีได้โคเขียวยื้อกันนั่น โคเขียวเฮียงสามปากปลายอาซีสามสิบก็ ตกกันหาวเฮียงโคเขียวก็มีลองตกซุ่มนำอาซีก็เหมือนกัน กับนั้นได้ อำทางได้เปลี่ยนมา วงการเขาหาตึกกันจำย่อนคู่เขียวถ่อมคอสั่งบางสร้างซึ่งนั้น กับเนี่ย ตั้งทุ่งลอยตั้งลอยตัด ปีน่ะอะไร ไปถึงในกุย กูก็เลยต้องกัน เฮียงปากปลายมายืโกนสิบสองก็เวียง เวียด ล่อม ลีลีงามงามเสียแวดตึก อันนี้ก็หันมายาวเนี่ย ปองเงาลายเย็นนั่น ปองว่าเขาเพียนการสีไม่เมียว เขาห่างเฮียนสีไล่ลาย เอาข่าวซึกอาสีลีลี อยู่ที่นั่นหลายก็อยู่ที่นั่นหลายตักกองลงเขาอยู่ที่ไหน ปองสู้ผู้ข่าว เตเอากลางไหนกลางคืนกลางวัน เขาเพียนการที่ไหนหมออ๋อซึกวันให้ปีหน้าทั้งหลายอย่าปีว่าใต้อ่ำยื้อกันยาว ใต้ได้อ่ำยื้อกันสิมกามันถูกดียื้อกันมาในเมื่อปานใด ปอวุ่นกุยกะน้าหมออวันให้นั่นอ่ำใจแต่ได้เอาขึ้นเพียนดีในจริงได้เป็นการยิบกองกลางสีขิงด้าใต้แต่ผิวได้แต่ติดได้กานั่นกุยเนี่ย อาร์ ซี เอส เอส ของสีเอาขึ้นจึงได้ สติดีๆห่างเฮียนดีๆ สู่เจ้าเฮียนซึกหลงไอ้กว่ายื้อเปิ้นในเฮาคาก็มหัน กวยกับเปิ้นมายื้อสู่เจ้าได้นับปอกป้องไร อันเปิ้นมายื้อนั่น เฮาอ่ำพ้องหรือไรหรือไรตอบเตี้ยนเลยนี่ก็ให้เปิ้นมีลองลู่ซุ่มก๋วยตายทั้งนำไปทั้งหลายนั่น อา ซี เอส เอส เขาอย่าปีไว้ลมลาม อย่าปีไว้มองมา มางปอกในเฮาถางเรียกผู้เขียนมางปอกใน เฮาอ่ำไว้ฟังสติ อันอาเซียเขาญายอบหนึ่งก่อกองหนึ่งเราทุ่งลอยตังลอยเต่า วงกลางมันนองหลายๆค่ะปีนอกทั้งหลาย เขาซ้ำเฮ็ดปล่อยเฮ็ดลามในคูในเวียงเนี่ยซึกเขากว่าหลีมา นอนดึกก่อเปิงหนึ่ง ก็หนึ่งอันเป็นยอบกว่าในยินว่าเป็นว่าปกในผ้าห่มแทงลูกก่อน เฮ้ยตื่นตื่นตื่น นอนหนกบอกกันนะ มันตั้งแต่ยื้อกันครับ เป็นบ้าปกอ่ะ ของน้ำมันไข่เนี่ย ก็ไหนได้เฮาอยู่ในเงาลายนาซึกอยู่ในเงาลายปางตึก เชื่อกันว่าได้เผาไว้อ่อนๆเผาไว้เมามังเผามอฐานเรียกผู้เขียนก็ก็นั่นเป็นผายซุ่มด้วยเนี่ยปืนกัน ก้อนจำก้อนหยานั่นเนี่ยมันอยู่ภายองเป้เนี่ย อา ซี เอส เนี่ย ของเสียวขึ้นจึงได้เนี่ย มาเจ้าว่าเมียวเนี่ยมันจะว่าอยู่ที่ซึกหันอยู่ที่พ่นหัวพ่นหัวเป็นไผ่ งาซึกหัน อยู่ในตับ หมู่ห้าตับมุกตับกองตับจุ่มไหน ตั้งแต่ไว้ลมลามเมามัง หลัวเอาคนหลงเจ้าไหนเสมาปันตาเมื่อนี่ปืนการได้เป็นจังเลย ซึกใจคนเมืองซึก มีปักมีเปิงปุ่งจามหาห้างซึก เจ้าไหนปืนก็หู้กัน ก่อนนั้นแหละ ปีเราเขาเดี๋ยวหู้ดีว่า เตียงนึงในนอกเมืองป้อนตอนนี้ จอมซึกหลงไอ้เมืองไทยอ่ะลายพล รัสเซียในตั้งหลังตั้งหลาย กว่าตึกกว่าลูกกว่าซุ่มกว่าตายห้ายืมไรห้ายืมเป้ห้าไว้หลงลามห้าเปิ้นชุบนิด เปลี่ยนนั้นเป็นลายก็มันอ่ะ จำมันในเปิ้นรถปีนอนทั้งหลาย กุยกันแล้วอาซีของเสียวขึ้นจะได้ดับซึ่งสิ่งใดในก็แล้วไว้หลุมลามก็แล้วไว้หมอมังก็แล้วฐานเรียกผู้เขียนก็แล้ว เป็นกว่าเช่นนั้น ลีลายอ่ะลีพิวอ่ะกุยกันหลุดด้วยว่ามันไว้หลุมลามที่ห้า มันใส่ใจลูกน้องนักใจห้าด้วยชิงห้า ทำกว่าหลีด้วยห้าตับปังเศร้าเขาเป็นสิ่งดีอยู่ที่นอนเขาเป็นสิ่งไล่กินเขาเป็นสิ่งเขาห่างแค่นี้จึงหือ โคไล่เขา เจ้าได้เนี่ยเขาจ่องเรียบเชียดแต่เรียบมีอยู่ห้า อามนั้นก็ไว้เป็นผู้กวนตับจุ่มเมียนาก็เหลียวเสียด้วยด้วยจัดการให้โลจี้จำผ่องวางจื้อได้วางมิวปีนอหูปันเฮียงหลายอาว่าโคลายได้โคเขียวว่าโคเขียวได้โคลายเสียนไว้เมืองลาแต่สีว่าเงามันดีเงามันสอนหาหักคนเมืองให้ด้วยถึงก่อซึกอยู่จังหือกินจังหือนอนจังหือกวยพอลงว่าดังเตยย่อเนี่ยปลายมันใกล้เพียดป้อมสติมีวิริยะใกล้ซุ่มผู้เขียนเออเสียงก้องเปียกสีตาก็ป้ออยู่คงจามพาหังนาซิกอยู่ในปางตึกเงาลายจังนั้นตาเสียงเดียวเป้เอออะไรตั้งหันถึงสุนตัวไว้ห่ำจากการสอนน่ะสู่เจ้าจ้าอยู่ยอกเงาลายเย็นอำเปลี่ยนพรลีดาอาเซียเปิ้นจางจู้เฮียงเสียลมตึกเมื่อนางเก็ดผลเออเมื่อนางลอยตั้งลอยเต่าเออสติมานำกวยน้ำอันว่านั้นอยู่ที่อาเซียนมอหางเฮียนมอตอบเตี้ยนและมอส่งเขาเกิดใหม่เพราะอาเซียนเฮ็ดปันเขาซึ่งนั้นหลายปอกหลายกำเขาก็พัดมาลำเขาก็พัดมาตึกซิกเขาก็ได้ไปเมื่อนางโคเขียววันให้ซึกหานเขาซึ่งไหนเนี่ยกินข้าวเสียเป้าวันหังอ่ามียังอันในยังใหม่เฮ็ดตาสู้เฮ็ดตาพงหันเฮ็ดตาคนหลงวันให้อำใจแต่ได้เอาขึ้นสเตทเอาขึ้นจึงได้แต่ได้เฮ็ดตาปีเกี่ยวกันสิได้อยู่ไล่ว่าเที่ยงวันดังนาการนั่นกุ้ยจะเป็นการออนหูสิได้เอาขึ้นแผ่นนี้อะไรก็ต้องดักพี่น้องครับก็แล้วเกี่ยวอะไรกันอะไรอย่าลืมแชร์อย่ากับปืนพี่ปันมาสูงครับ